มาดูที่จังหวัดสงขลากันต่อค่ะคุณผู้ชมคะร้านยาหาดใหญ่นะคะก็เปิดเผยว่าประชาชนมีความต้องการชุดตรวจ ATK ที่สูงขึ้นหลังหยุดยาวปีใหม่และบางโรงเรียนในพื้นที่เนี่ยเริ่มกลับมาเปิดภาคเรียนแล้วยืนยันค่ะว่าสินค้ายังคงมีเพียงพอค่ะ ที่ร้านยาฟาร์มาเพรกอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะประชาชนก็เริ่มออกมาหาซื้อชุดตรวจโควิด สิบเก้า หรือว่าชุดตรวจ ATK กันอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากมีการเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในหยุดยาวปีใหม่ปีที่ผ่านมาจากการสอบถามค่ะพบว่าสินค้าชุดตรวจทั้งแบบใช้สารคัดหลั่งน้ำลายและชุดตรวจเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกจำหน่ายหมดตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะด้านแพทย์หญิงทิตยาตัญญานนท์เภสัชกรประจำร้านเนี่ยก็เปิดเผยว่าสินค้าชุดตรวจ ATK ที่นำมาจำหน่ายหน้าร้านประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ชุดจำหน่ายหมดเกลี้ยงทุกวันนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ประชาชนมีความต้องการสูงขึ้นอย่างมากทั้งประชาชนทั่วไปที่นำไปตรวจด้วยตนเองหลังหยุดยาวปีใหม่แล้วก็มีออเดอร์ที่สั่งเข้ามาเนื่องจากบางโรงเรียนในอำเภอหาดใหญ่เริ่มกลับมาเปิดภาคเรียนขณะเดียวกันชุดตรวจฟรีจากแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยสปชสเนี่ยเขาก็บอกว่ามีประชาชนเข้ามารับต่อเนื่องทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ
และอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ชุดตรวจ ATK ค่ะมีความต้องการมากยิ่งขึ้นก็คือเภสัชกรสามารถที่จะออกใบรับรองผลการตรวจโควิด สิบเก้า ATK ผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อมได้แล้ว ซึ่งประชาชนค่ะก็จะมีการซื้อไปใช้แล้วก็
อืม
มีการนำไปขอเพื่อเป็นขอใบรับรองแพทย์ไปใช้ในการเดินทางการเข้าทำงานหรือว่าไปสถานที่ต่างๆค่ะ
ค่ะ
ซึ่งชุดตรวจนี้ได้มีการออกใบรับรองได้ผ่านทางการรับรองจากเอ่อต้องเป็นชุดตรวจที่ได้มีการรับรองจากอย.ด้วยโดยสามารถที่จะรับรองผลได้ภายใน
อืม
เจ็ดสิบสอง เอ่อ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ทั้งนี้ทางร้านยาจะมีการสั่งสินค้าชุดตรวจเข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์เพื่อที่จะให้มีเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าค่ะ